Survives
เรามาถึงซานฟรานซิสโกแล้วหนีไม่พ้นนะครับที่เราจะต้องมาที่สะพานโกลเด้นเกตแล้วก็อัลคาทราซนะครับซึ่งถือว่า
with dead jewelry,
เป็นจุดที่น่าสนใจและเป็นจุดศูนย์รวม
One smelly had to be washed off of the hose.
ใครมา ที่ซานฟรานซิสโกไม่มาที่นี่ไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ไม่ถึงที่นี่
On the other hand,
การบริหารจัดการในจุดนี้คือแบบนี้ครับจะเห็นนะครับรูปแบบของอาคารตรงนี้นะครับ
guards above the
ที่ถือว่าเป็น
Also see a metal frame tower at the right corner of the dock.
แหล่งที่จำคุกนักโทษ แล้วไม่มีนักโทษท่านใดนะครับสามารถจะ
The
ลัดลอบมาที่นี่ ไปได้เลยนะครับ
tower that you see in front of us is the dock tower.
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง ของซานฟรานซิสโก
It was manned 24 hours a day.
และก็เป็นของสังคมโลกประวัติศาสตร์เหล่านี้ได้รับ การเผยแพร่ออก
It had an armed group of weapons, had a 30-06 rifle, 30 caliber rifle, tear gas gun,
ไปในสื่อ โทรทัศน์หนังสือแล้วก็ เป็นภาพยนตร์หลายเรื่องครับ และบริเวณด้าน นี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเห็นนะครับว่าเป็นวิธีการในการจำคุก
.38 revolver. Men were shot and killed from the tower.
นักโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรงของซานฟรานซิสโกและก็ อเมริกาครับ
One officer would sit up on the top of that
จะเห็นตั้งแต่ เกาะมุมด้านซ้ายมือสุดของ
75 feet above the island,
ผมนะครับจนถึงบริเวณ นี้
locked in for 8 hours at a time,
เป็นสถานที่ที่น่าสนใจส่วนหนึ่งนะครับ
watching.
แล้วก็การที่เราได้มี
Just watching.
โอกาสมาสัมผัสมาดูจะเห็นกระบวนการการคิด
No matter what kind of weather.
การรู้จักการป้องกัน และรู้จักการที่จะเก็บรักษา นะฮะทุนมนุษย์ส่วนหนึ่งที่มี
Sometimes you thought you were in heaven
โทษรุนแรงไว้ที่นี่นะครับ
when the fog would come in.
แล้วที่นี่เองครับจะเป็นประวัติศาสตร์
Could hardly see.
George DiVincenzi
หน้าหนึ่งที่พวกเราได้เห็นนะครับ
was an Alcatraz guard in the 50s.
ค่อนข้าง จะกว้างมากเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ บริเวณนี้นะครับ
I was in the dock tower
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามไป ศึกษาประวัติ
there at the
นะครับว่าที่นี่มีประวัติความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
Golden Gate Bridge. Had over 100 mile an hour gales hammering that dock tower.
แต่ อย่างน้อยครับเอา วิธีการคิดของชาว อเมริกันไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดครับอย่างน้อยเป็นการป้องกันและ
Swaying and swaying like Sammy Kaye's music.
ป้องกันปราบครับเอาละครับช่วงนี้เป็นบรรยากาศในภาพรวมครับ
The water.